บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วันนี้ครูเอ็มจะมาสั่งงานพี่ม.6 ลูกนะชิ้นที่3ครูจะให้ทำประติมากรรม ต่างๆนะครับคำว่าประติมากรรมหมายถึงว่าผลงาน3มิติที่เราสามารถมองเห็นได้รอบด้านนะครับประติมากรรมเนี่ยมันมีอยู่3แบบด้วยกันโตๆนะมันมีแบบ1นูนต่ำ2ก็คือนูนต่ำก็คือเหรียญบาทลูกนะครับที่มันนูนขึ้นมานิดนึงนะก็เรียกประติมากรรมเช่นเหรียญบาทพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ในเหรียญบาท2ก็คือประติมากรรมลอยตัวลอยตัวก็หมายถึงว่าสามารถมองเห็นได้2ด้านเห็นด้านที่มันสูงขึ้นมาแล้วก็เห็นด้านที่เห็นด้านข้างนิดนึงแต่เรามองไม่เห็นด้านหลัง3ก็คือประติมากรรมลอยตัวนะครับประติมากรรมลอยตัวก็หมายถึงว่าเป็นรูปปั้นต่างๆเช่นนางเงือกหัวพญานาคนะครับหรือว่าพระพุทธรูปนะ เราสามารถมองเห็นได้รอบด้านนะรอบด้านนั้นที่นี้หมายถึงว่าด้านหน้าด้านข้างด้านหลังด้านบนอะไรพวกนี้ลูก ทีนี้งานชิ้นนี้เนี่ยครูก็เลยปรึกษาเราไปแล้ว1อาทิตย์ครูก็เลยคิดว่าให้ลูกศิษย์นั้นทำประติมากรรมอะไรก็ได้ที่เป็น3ประเภทนูนต่ำนูนสูงลอยตัวนะครับ เอาอะไรก็ได้ที่ลูกสามารถจะทำได้นะครับประติมากรรมเนี่ยมันทำได้หลายวิธีนะครับวัสดุที่ลูกเอามาทำเนี่ยมัน มีหลายอย่างด้วยกัน1ก็คือดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันนะครับ2โฟมนะ3ก็คือไม้นะลูกอาจจะแกะสลักไม้ก็ได้นะครับ4ก็คือเหล็ก5ก็คือลวดนะครับ6ก็คือกระดาษอาจจะมาปะติดขึ้นเป็นโครงสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ครูเห็นทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ที่จะเป็นไอเดียงานของเรานะครับวิธีการแรกเนี่ยที่ลูกต้องทำงานเนี่ยหมายถึงว่าลูกต้องออกแบบก่อนออกแบบเนี่ยออกแบบสัก 2-3 แบบดูแบบที่ว่า <coughs> มันโอเคที่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนี้ครูออกแบบให้คร่าวๆนะครับออกแบบคร่าวๆเป็น2แบบให้เราดูเป็นตัวอย่าง อันนึงเนี่ยครูทำเป็นรูปหัวใจครูจะทำเกี่ยวกับความรักนะครับทำความรักความรักมันมีหลายรูปแบบนะลูกนะ อันนี้ที่ครูต้องการจะสื่อเนี่ยก็คือหมายถึงว่าความรักที่บริสุทธิ์ใจที่เราไม่หวังอะไรจากคนที่เราให้ไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ ครูก็ออกแบบไว้แค่2แบบนะสิ่งที่แล้วลูกออกแบบให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาเลือกเอาว่าแบบไหนที่เราชอบอะไรอย่างเนี้ยนะครับที่มันลงตัวมากที่สุด อันนี้ครูจะทำเป็นโฟมนะเป็นประติมากรรมสมัยใหม่ ประติมากรรมสมัยใหม่เนี่ยมันมีประติมากรรมเนี่ยโดยภาพรวมของมันเนี่ยมันมี3ลักษณะโตๆด้วยกันก็คือ1ดูรู้เรื่องดูรู้เรื่องก็หมายถึงว่ามองเห็นรายละเอียดเหมือนจริงดูรู้เรื่องหมายถึงเหมือนจริง2ก็คือเหมือนจริงครึ่งนึงนำมาทำครึ่งนึงก็หมายถึงว่ามันอยู่กึ่งๆกลางๆมองถ้าเป็นรูปคนเนี่ยอาจจะมองเป็นผีเป็นปีศาจอะไรอย่างนั้นนะครับเหมือนจริงครึ่งนึงไม่เหมือนจริงครึ่งนึง3ก็คือแบบนามธรรมนามธรรมก็หมายถึงว่ามีแต่ฟอร์มกับรูปทรงนะครับ ควร อยากจะให้เราเนี่ยทำประติมากรรมขึ้นมาแล้วก็อยากจะได้ไอเดียเริ่มต้นในการความคิดสร้างสรรค์ของเราแล้วเราก็ลอง พรรณนาว่างานชิ้นเนี้ยเราต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนดูอะไรประมาณนี้ลูกนะครับวิธีการทำของครูครูออกแบบมาสิ่งที่ครูทำเนี่ยที่ครูคิดแล้วว่าไอ้สองแบบเนี้ยแบบไหนมันสวยกว่าครูก็เลือกแบบนี้เพราะว่าแบบนี้มันครูดูแล้วมันตรงประเด็นกว่าอะไรอย่างเนี้ยนะครับครูเลือกแบบนี้แล้วก็วิธีการทำของมันเนี่ยลูก เราก็ เอากระดาษเนี่ยมาพับครึ่งอย่างนี้เนาะ อันนี้ครูเอากระดาษเนี่ยมาออกแบบมาพับครึ่ง วาดออกมาเป็นรูปหัวใจก่อน นะพับครึ่งอันนี้ส่วนที่ครูตัดออกมาแล้วเพราะว่าต้องการให้ความรวดเร็วให้เราเข้าใจอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ นี่ครูพับครึ่งครูก็ตัดออกมาเป็นรูปหัวใจก่อนนะตัดออกมาเป็นรูปหัวใจปั๊บกระดาษเป็นนี้ออกไป ปั๊บครูก็วาดขึ้นไปอีกเป็นอีกหนึ่งอันให้กระดาษมันซ้อนกันอยู่แล้วก็ตัดอันนี้ออกไปเราก็ได้รูปหัวใจตามที่เราต้องการ นี่ได้รูปหัวใจอย่างนี้แล้วพอลูกได้รูปหัวใจอย่างนี้แล้วปั๊บเนี่ยเราก็เอามาทาบลงบนโฟมนะอันนี้ครูทำกับโฟมลูกนะทำแบบง่ายๆเราเข้าใจง่ายเอามาทาบเอาแบบนี้มาทาบตรงนี้นะครับแล้วก็เขียนลงไป ให้เป็นรูปหัวใจนะครับพอมันเป็นรูปหัวใจแล้วปั๊บอันนี้ครูวิมแกะตั้งไว้แล้วนะ พอเป็นรูปหัวใจนี้ลูกก็ถอดออกมานะเอามีดตัด ไปตามฟองมันก็ถอดออกมาอย่างนี้ครับ ไอ้ด้านหัวใจตรงนี้ ข้างในเนี่ยครูเจาะนี้ลูกอาจจะเอาที่มันเจาะออกมาเนี่ยมาทำเป็นฐานมันก็ได้นะครับโดยครูนั้นใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนี่ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาตรงนี้ให้มันเหลือแล้วก็มาเสียบไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ได้แล้วประติมากรรม เนี่ยนี่ตัวอย่างนี่ครูทำแบบสมัยใหม่นะลูกนะทำแบบสมัยใหม่คือมันลดลัดตัดทอนมาจากของจริงแล้วนะครับเนี่ยได้แล้วเป็นประติมากรรม นะอันนี้สามารถมองเห็นได้รอบด้านแต่ว่าแบบที่ครูทำออกแบบเอาไว้เนี่ยต้องการให้มันเป็นวงกลมครูก็ตัดฐานให้มันเป็นวงกลมเพื่อให้มันสอดคล้องกับแบบ แบบนึง มันตัดยากอย่างนี้ วงกลมเวลาเราทำเราก็อาจจะเอาจอกเอาถ้วยอะไรอย่างเนี้ยที่มันกลมอยู่แล้วลูกเอามาทาบนะครับ อันนี้ที่กูทำกลมได้เนี่ยก็เพราะว่ากูเอาตะกร้าที่บ้านตะกร้านี้เอาก้นมันทาบไว้อย่างนี้แล้วก็ใช้ดินสอขีดนะมันก็เลยออกมากลมอย่างนี้ พอมันกลมอย่างนี้ปั๊บ เราก็ได้แล้วฟอร์มของมัน เราได้อย่างนี้ นี่เราได้อย่างนี้นี่คือประติมากรรมของเรานะครับเสร็จจากนั้นก็ระบายสีวัสดุที่กูใช้ก็มีโฟมไม้เสียบลูกชิ้น พู่กัน แล้ว นี่พู่กันนะครับแล้วก็สีอะคริลิกนี่สีอะคริลิก2อันนะกูจะระบายเป็นสีชมพูอมแดงนะลูกนะดูตัวอย่างไปคร่าวๆ เวลาลูกระบายสีอาจจะถอดออกมาก่อนแล้วเราค่อยไปประกอบทีหลังเพื่อให้มันง่ายต่อการทำงานของเรา เดี๋ยวเขาอาซานอยู่เดี๋ยวครูต้องอธิบายต่อเดี๋ยวครูไปให้ก็อาซานให้เสร็จ ถ้าเกิดว่าจะระบายสีก็ระบายสีให้หมดเลย มันจะได้เกิดความสวยงาม ถ้าเราไม่มีสีอะคริลิกเราอาจจะใช้สีโปสเตอร์ก็ได้นะครับได้เพนนั้นเป็นสีอะไรก็ได้ที่สามารถทาแล้วมันติดทาเพน ทาไปเล็กน้อยเพื่อตกแต่งให้มันสวยงาม ประมาณนี้นี่ครูได้แล้วหนึ่งด้านนะเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่เราก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงโอเคพลิกไปด้านหลังก็ทาสีแดงเหมือนเดิม จะทำเหมือนครูก็ได้ครูก็ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่ครูเอ็มอยากได้นั่นคือความคิดสร้างสรรค์ที่มันหลากหลายที่เป็นมุมมองของเราที่เรามองโลกใบนี้อยากจะมองในสิ่งอะไรนะจะทำเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับที่มันกระทบกับโลกหรือว่าจะทำเกี่ยวกับสังคมทำกับ สังคมทำเรื่องศาสนา ทำเรื่องอะไรก็ได้ที่เราสามารถเข้าใจมันและก็รู้สึกกับมันจริงๆแล้วก็ต้องการถ่ายทอดออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ผ่านงานศิลปะเนี่ยว่าเราคิดอะไรอะไรอย่างเนี้ยลูก อันนี้ครูก็เอาสีแดงผสมสีขาว ทาลงไปให้มันเป็นสีชมพูให้มันรู้สึกแบบหวานๆหน่อยนึงอันที่จริงนั้นครูจะใช้เป็นสีแดงหมดแต่ว่าครูกลัวว่า มันออกมา ไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสีแดงกับสีชมพูนี้มันสื่อถึงสีแดงสื่อถึงความจริงใจอายาลังกะ สีชมพูนั้น สื่อถึงความอ่อนหวานที่มีให้กันในเรื่องของความรักความรักมันก็มีหลายรูปแบบนะรักพ่อรักแม่รักครอบครัว รักพี่รักน้องและที่สำคัญก็คือรักแฟน โอเค ข้างในนั้นครูทำเป็นสีแดงเพราะว่าต้องการให้มันตัดกับสีขาวจะได้ออกมาสวยงาม นี่ถ้าทาสีก็ทาสีให้หมดเลยถ้าไม่ทาครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับส่งครูจะตามนั้นเลยก็ได้แต่ว่าถ้าทานั้นมันจะสวยกว่า มันจะสวยกว่ามากๆ อันนี้ครูทำแบบคลิปสั้นๆให้เราเข้าใจง่ายๆว่าประติมากรรมคืออะไร ถ้าไปตรงๆว่าประติมากรรมคืออะไรคืองานสามมิติที่เราสามารถมองเห็นได้รอบด้านนะเช่น ด้านบนด้านข้างด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่ครูได้แล้วนะ ฐานนี้ทาดีไหมล่ะเดี๋ยวครูดูก่อน ถ้าทาสวยกว่าตัว ทาสวยกว่า อีกนิดนึง ครูทาตรงกลางให้เป็นสีชมพู แล้วก็ข้างๆให้มันเป็นสีแดง ครูรีบทำนะอาจจะเลอะหน่อยนึง โอเคได้แล้วไม่ละเอียดมากนะแต่ว่าทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง โอเคจากนั้นเราก็เอาส่วนที่เราทาสีส่วนนี้แล้ว เอามาเสียบให้มันอยู่ตรงกลาง โอเคเราก็ได้แล้วประติมากรรมตามที่เราต้องการ ร้อนจัง โอเคถ้าลูกทำมาดินน้ำมันกูแนะนำ ถ้าทำใหญ่นะถ้าทำใหญ่แนะนำให้เอาลวดขึ้นโครงมันก่อนนะครับ ขึ้นโครงตัวขึ้นโครงคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปั้นไปตามรูปทรงที่เราคิดเอาไว้นะนั่นก็คือถ้าเราทำดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวเนาะแต่ถ้าลูกทำกับโฟมเนี่ยลูกสามารถแกะสลักได้เลยนะอันนี้ครู เอามา ตัด แค่นั้นนะ อันนี้ถ้าไปทำงานจริงก็สามารถทำได้ด้วยเหล็กแผ่นเราอาจจะเอามาตัด เป็นรูปทรงเหล่านี้และพาไปตั้งไว้ที่สวนสาธารณะ ที่มันสื่อสารว่าความรักอะไรอย่างเนี้ยโอเค นะนี่นะคือหน้าตาของงานของบกเทอมนี้ไม่ต้องคิดมากเอาความคิดที่เราสามารถที่จะสื่อสารได้กับคนดูว่าเราต้องการนำเสนอเรื่องอะไรนะอย่าคิดฟุ้งซ่านคิดแล้วทำเลยนะครับ คิดแล้วทำเลย ทำออกมาก่อนมันจะสวยยังไงบุยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันลองทำดูก่อนนะเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูป แกร็กสักรูปหนึ่งแล้วก็ส่งครูแค่นั้นนะเขียนชื่อให้เรียบร้อยเขียนเลขที่ให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะอันนี้ตามโฟม เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์